บัดนี้อวยแค้นมาลำขอนแก่นดึกๆเนาะโอ้ยคือทอดทิคือเรียนแต่สมัยเป็นเด็กหน่อยศักดาเอ้ยเป็นลำฟังลำกับอีเม
ครับ
ขึ้นหนาวๆก่อไฟผิงกลางไฟผิง
หมายความว่าเสด็จแม่เนี่ยคือพ่อความเก่าความหลังตีเสด็จแม่
แม่นละเสด็จลูก
โอ้ยเบาสู่ฟังเบิ่งก่อนดู
ฟังเด้อแม่สิเว้าสู่ฟัง
จ้าจ้า
สิบนิ้วย่อมือออม พนมก่อนมาอ่อน โอ้ฟังเอ้ยก่อนสิเบยฟองแอวแนวลำหลองบ่คองหู เสด็จแม่ สิไปเอาเสด็จลูกมานอนบ่ นั่นบางทีเราดูแลดีดี ขออภัยน้ำแม่ตู ขออภัยน้ำพ่อตูก่อนสิก้าวคำตาแลง นักแสดงคือฉันได้กันมาเป็นคำอ่อน เพียงคำก่อนมาอ่อนเบา อย่าเอาไปดอกไม้ ทาง โอ้ยน้อแม่อาจเป็นเพียงตัวอย่าง ความรู้สึกบางเล็กหน่อย มาโอยว้าวสู่ทานฟัง ขออภัยน้ำพ่อแม่ผู้มีใจต่อตั้งอยากฟังปากเป็นอาที ขอโหสิกรรม บาทอาลัมมันคือหูทานผู้ฟังอย่าสั่งน้อง บางคนมองหมอลำนี้ บ่มีสักบ่มีสี หากเกี้ยวเอิญขึ้นมา ได้ โอ้ยน้อแม่จากผู้ตีผู้กา มันหลายล้นแต่ปพา ไปลำบากหมู่บ้านจนอกซา ฟันตาย จากสิรับน้ำใจ ผู้จ้างได้ ให้คนยอม เนี้ยวมองไปทางไกล ร้อยคนร้อยดวงใจ ต้องการหยังก็อย่าได้นอกคุณ แม่ โอ้ยหัวคิดคนนอแม่ ต้องการหยังก็อย่าได้ คือดามดังใจ บางคนหัวฟังเพลง โอ้ยยังบ่ได้ โอ้ย เอิ้นมาว่าพาใจเจ็บ จากความเหน็บความใน เอิ้นใส่หมอลำนี้ สิไปใส่ละเฮ้ยคือถือกระติกน้ำบัดนี้ เมื่อจะไหนหมอลำบ่ท่านเศร้าเนี่ย โอ้ยมาสร้างสิดีจากหมอลำแต่ไหมได้เฮ้ยไหมสองลำเนี่ย เข้ากับการโกบซองอยู่เนี่ยไปมันจะได้ แม่นเขาสิส่วนกันเมื่อสี่บ่หรือเขาสิเฮ็ดหยังกันวันนั้นเนาะ อย่าเพิ่งเมื่อนะแม่บิวเด้อ จากความเหนียวความไหน เอิ้นใส่พอลำนี้ ว่ากายาอยู่ทั้งพี่อย่าฟังก่อนดอกบัว โอ้ยแม่สิฟังก่อนต่อเรื่องอย่ามัวร้องตั้งแต่เพลง ส่วนหมอลำก็หักเล่งอยากให้ถูกทุกดวงจิต อานิจจาโนชีวิต พ่อทุกจนจะทนกา จากเสียนไปลำให้น้ำพวงไผ่จางสิแม่ โอ้ยน้อแม่บางวันอกอ่างแผ่นอยากตลอดทานแลนนี้ ใจดึงวงน้องพี่ผู้มี เมตตาจิต โอ้เพิ่นมาเป็นมิตรหากจริงก็มีพอ ผู้เพิ่นนำมาหลอก ไปลำใสกะน้ำซอง เห็นหน้าแล้วกะใจ เสื่อ โอ้ยน้อแม่บางวันลำแบบผมเกิน เปิดความเจ็บปวดเราทำที่อ่าวดอกเสือนบาง บางวันน้อง โอ้ อยากคือสู่บ้าน โอ้ย หนีอ่างลาวงการ มาสงสารทีมงาน ลูกหลานอาศัย สน จำต้องทนเก็บความไว้นี่คือความในใจหมอลำได้บอกขอ โปรดรู้ตนหมอลำแน กล้าพอวอนพวกน้องพี่ หมอลำนี้กาแม่คน กาแม่ คนโอ้ ย ทั้งพี่เป็นบ้านภูมิทั้งพี่เป็นบ้านแสนจักน้อยกะรับแล้วจ้า
สสัว คุณนุจรี
จ้า
เนี่ยมาเห็นย่ายเฮากับนางฟังลำทางผุนหลายดี
โน่
เฮาเนี่ยบ่เห็นเพิ่นจะซื้อบ่นี่เพราะว่าไฟเฮาบ่ทางหน้าบ่นี่
อุ้ยแม่ตอนหลับคุณยายคุณนางอยู่ข้างคุณ
เมีย นางฟังลำได้ตอนผู้เฒ่าได้บุญได้บาทเนี่ย
จ้าปาต้อน
บานี้
จ้า
เด็ก